ค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกับงานที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเขาจะมารวมกันมากถึง ยี่สิบเจ็ด คนด้วยกัน แต่วันนี้มากันแค่ หก คนมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ปกตินะคะ เวลา เอ เอฟ ไปไหนแฟนคลับตามกันเกลียวเลย วันนี้ไปดูหน้าดูตากันหน่อยแล้วกัน มากันเกลียวด้วยเช่นกันนะคะรีบยกป้ายเลย เดี๋ยวนะ ถามนิดนึงว่าหลบใครหรือเปล่าคะ <laughs> ทำไมจะต้องซุกซ่อนตัวกันแบบนั้น และตัวเล็กมากเลยเนาะก้มแล้วมิดเลยเห็นไม่เห็นเลยเนาะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นแฟนคลับนะคะที่ตามมาเชียร์กันนะคะ แล้วก็เป็นไงหายเหนื่อยยังคะ
ค่ะ อ๋อไม่พวกเราพวกเราไม่เหนื่อยค่ะเพราะยังเด็กกันอยู่
อ๋อยังเด็กเหรอคะอ๋อยังเด็กนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าดูพอมานั่งเสร็จปุ๊บนี่
เออโดยเฉพาะพี่พัชชาเนี่ยค่ะเด็กสุด
อ๋อเป็นแค่เป็นแค่การแสดงให้รู้ว่าตะกี้เรา ร้องสดนะก็ให้ดู
อ๋
อ๋อ
ร้องสด
ใช่
อ จะได้ดูหอบหน่อยนะคะ
ค่ะ
ลองสดใช่ไหมมัน
อ๋อใช่
อ่ะทักทายแฟนๆกันก่อนเลยค่ะเริ่มจากน้องพัชชาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพัชชาค่ะ เอ เอฟ สองค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้าย เอ เอฟ สี่ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอน เอ เอฟ หกค่ะ
ค่ะ
ครับดรีม เอ เอฟ เจ็ดครับ
ค่ะ
ครับเต๋า เอ เอฟ แปดครับ ครับเอ เอฟ เก้าครับ
แหม ก็ต้องบอกว่าวันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยจริงๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วสำหรับโชว์ดีๆแบบนี้
ค่ะ
จะมีถึง ยี่สิบ กว่าคน ยี่สิบเจ็ด คนเหรอ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นทำไมไม่เอามาให้หมดเลย ยี่สิบเจ็ด คน
โอ้ย ไม่มีทุนสร้างเวที
อ๋อเหรอเวทีเราจะดูคับแคบไปเลยอ๋อจะดูแน่นกันไปนะคะ
มันจะแน่นไป
ค่ะค่ะ
เอาล่ะ ทีนี้พูดถึงถามของผลงานแต่ละคนกันก่อนเลยดีกว่านะสงกรานต์ไปเที่ยวไหน
อ่าทำงาน
ผลงาน
ถาม
ค่ะ
เหรอครับ
ผลงาน สงกรานต์ไปเที่ยวไหนบ้าง ไปเที่ยวไหนบ้าง
สงกรานต์สิงอยู่ห้องเลยค่ะ
อ๋อ สิงอยู่ห้องเหรอคะหนูเป็นคนใช่ไหมจ๊ะ
ส่วนใหญ่ตรงนี้อยู่บ้านกัน
เป็นคนค่ะ
คือก็พักได้พักได้เที่ยวมีใครไปเที่ยวไหนบ้างปะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไปเอ่อไปเข้าสารกับพี่เต๋าวันที่ สิบสาม ครับก็ไปเล่นน้ำกัน
อ๋อ
แล้วก็วันที่ สิบห้า ผมก็ไปเล่นดนตรีอยู่ขอนแก่นครับกลับบ้านตัวเอง
อ๋ออ๋อ ได้กลับบ้านตัวเองเนาะ
ใช่
ก็ไปทำงานที่เชียงใหม่
อ๋อ ก็ไปทำงานที่เชียงใหม่นะคะอ่ะแล้วก็มีใครมีใครไปไหนอีกไหมคะ
ไปทำงานที่หัวหินมา
อ๋อ ก็แต่ละคนก็จะมีงานมีสิงอยู่คนเดียว
สนุกสนาน มีสิงอยู่ห้องค่ะ
เออ อ๋อ
ใช่
เอากินกินโดนน้ำได้ป่ะ
โดนความจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ฉีดยาแล้วฉีดยาแล้วพี่
ไม่ได้พรุ่งนี้โดนปุ๊บสีตก
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะเห็นว่ารูป
อ๋อ
ไม่แต่ว่าคนตะกี้แต่งหน้าอยู่พี่ช่างแต่งหน้าวันนี้ไปเล่นสงกรานต์มาแน่ๆเลย
ทองที่อยู่ข้างในอ๋อลูกทอง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเตรียมแดดมา
เปล่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเป็นคนอย่างนี้
แต่จริงไม่ใช่เป็นอย่างนี้
แต่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะคะอ่ะสำหรับงานที่จะมีขึ้นนี้นะคะ มีชื่อว่า เอ เอฟ Comedy Award นั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือมีคำว่า award มา เราก็เลยคิดว่ามันเป็นการประกวด เป็นเวทีการประกวดการคัดเลือกมอบรางวัลหรืออะไรยังไง
อืม
จริง ๆ แล้วรูปแบบโชว์ครั้งนี้เป็นยังไงเหรอคะ
คือโชว์ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปีที่ สองค่ะ
อ่า
เอ่อถ้าเป็นใครที่เคยได้ดู เอ เอฟ Comedy ปีที่แล้วเนี่ยมีชื่อว่า
ค่ะ
เอ เอฟ Comedy Show Must Go On
อ่า
คือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะอย่างไรจะต้องโชว์ให้จบใช่
โชว์
อื
Show Must Go On กันไปค่ะ
ม
เพราะฉะนั้นก็คือจะมีเหตุการณ์ที่จำลองมาว่าเรื่องวุ่นวายที่คนดูไม่เคยเห็นหลังเวที
อืม
เบื้องหลังเวที
เนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็
อ๋อ
มีอุบิเหตุแล้วแก้ไขปัญหากันยังไงหรืออะ
ใช่
อ่
ไร มันจะเป็นกึ่งละครเวทีกึ่งคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เอามาโชว์ให้คนดูกัน
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นการประกาศรางวัลแทน
อ๋อเป็นประกาศรางวัลแทนนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นโชว์เหมือนกัน แต่ว่าเรามีการเซตขึ้นมา เหมือนกับว่า
ใช่ค่ะ
คุณกำลังดูการประกาศผลรางวัลอยู่
ถูกต้อง
แต่แน่นอนว่าจะมีเพลงมีการแสดงขั้นมีอะไร
ค่ะ
แล้วผลรางวัลนี่เป็นยังไงคะ
คือคอนเซ็ปต์
นักแสดงนำชายนักแสดงนำหญิงนักร้องชายหญิงหรือว่าไงคะ
โอ้โห อันนี้คือเรา เรามีรางวัลเยอะมาก
ใช่รางวัลพิเศษมากค่ะ
เหรอ
มีรางวัลเยอะมากครับผมเพราะว่าคนเข้าชิงเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรางวัลแต่ละคนเนี่ยจะถนัดกันความถนัดแต่ละคนหรือว่าความโดดเด่นแต่ละคนจะต่างกันอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ ใช
อ๋
นะเพราะฉะนั้น
่
อค่ะ
รางวัลแต่ละอันเนี่ยเราก็จะมอบขึ้นมาให้แต่ละสาขาที่เรียกได้ว่าใครที่เหมาะสมกับสาขานั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็จะได้รางวัลนั้นไป
เอ
ค่ะ
ครับผมซึ่งก่อนที่จะประกาศผลรางวัลมันก็จะมีโชว์ขั้น
อ ค่ะ
นะแล้วก็บางสาขาอย่างนี้อาจจะไม่มีการขึ้นชื่อประกาศบนจอ แต่ว่าอาจจะเป็นโชว์ออกมาให้ตัดสินกันไปเลยว่าเฮ้ยใครเหมาะสมกับรางวัล
อ๋อ
อ่าถูก
นี้
หมายความว่าคุณผู้ชมที่นั่งชมอยู่มีส่วนร่วมได้
ต้อง
มีส่วนร่วม
ด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดเขาตัดสินไปทางนู้นเยอะกว่าทางนี้เยอะกว่าเดี๋ยวเราไม่ผิดคิวไม่อะไรกันเหรอคะ หรือว่าเราก็เป็นมุกสนุกสนุก
เอากลับไปแบ่งกันที่บ้าน
เอาละเอากลับไปแบ่ง
นะ
จริงๆจริงๆรางวัลหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ได้คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
กันเนาะ
ก็อาจจะแบบมีแชร์กันหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ก็ก็ต้องไปดู
เดี๋ยวนะ คุณผู้ชมก็คงจะมีคำถามต่อว่า แล้วที่มาของผลรางวัลมาจากไหนคะ
ค่ะมาจากการสร้างสรรค์ของพวกเรา
มันมาจากตัวพวกเรา <laughs> คือแบบว่าอาทิเช่นรางวัลมันจะมีแบบว่ารางวัลเสาหลักของบ้าน
เสาหลักของบ้าน
ฮะ เสาหลักของบ้าน เอ เอฟ
ใช่
ใครได้ล่ะน่าจะน่าจะน่าจะ
อาจอาจจะย้อนอาจจะย้อนกลับไปดูในอดีต
โอ้น่าจะเก่าแก่นิดนึงนะรางวัลเนี้ย
ว่าคือ ในบ้านเนี่ยใครดูต้นขาเป็นเสาหลักได้
ใครดูใครดูเป็นเสาหลักได้
อ๋อเหรอ อ๋
มั่นคง
คือมีคือมีพื้นฐานทั้งทางด้านกายภาพ
อ
แล้วก็การอยู่มานาน
อ่า
เดี๋ยวนะ ชื่อรางวัลนี้ดูแปลกๆเนาะ
คือดูเป็นปูชนี
ดูแบบ
คือบางรางวัล
เนาะ
ดูแปลกๆเนาะ
ก็เราก็กำลังคิดกันอยู่ว่าบางรางวัล เอ๊ะเราอยากได้ไหม
อ๋อเหรอ
หรือว่ายังไง
ไม่อยากเข้าชิงไงก็ไม่รู้
บางทีบางที
อ๋อเราเรานั่งถามตัวเองเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีชื่อเข้าชิงแต่บางทีไม่อยากมารับ
ใช่
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นก็มี
เราว่าเราแน่นอนอะเสาหลักของบ้าน
นะอืม
โอ้
คือ
คือชื่อรางวัลเสาหลักของบ้านจริงๆแล้วคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหลายรางวัลด้วยกันนะคะ
ใช
ซึ่งนี่
ค่ะ
่
เป็นแค่ตัวอย่างนะ
ค่ะ
เสาหลักของบ้านแล้วมีรางวัลอะไรอีกนะ
พวกขวัญใจเนาะขวัญใจแฟนคลับอะไร
อายกตัวอย่าง อ่า
ศิลปินหน้าใหม่
อย่างนี้
แล้วอันนี้ดู
ก็มี
อ่ะศิลปินหน้าใหม่ก็มีฮะ
ธรรมดานะ
ศิลปินหน้าใหม่
ใช่ครับศิลปินหน้าใหม่
คือไงแล้วให้พี่พัชชาได้นี้
จริงเหรอคะ
ไม่ใช่ครับก็หมายถึงว่า จมูกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องคิดว่าวัดจากจมูก
เอเอฟแปด
เออ เฟรมอาจจะมีหน้าใหม่วันนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง อย่างนี้เนี่ยจะต้องมีการเทียบรูป
อ่า
โอ้ ยมันทำลายกันชัด
เห็นกันไปเลยจำจำกันได้ใช่ไหมคะจำกันได้นะ
ดีใจให้เป็นศิลปินหน้าเดิมนะ
เออศิลปินหน้าใหม่
เอาหมอสันมาเลยดีกว่าค่ะเอามาจับกันเลยดีกว่า
เออ
เอออ่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ คาดเดายากมากๆสำหรับรางวัลแต่ละรางวัลที่มอบแต่นี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราช่วงหน้าเนาะเราจะ
ค่ะ
ค่ะ
มาลง detail ลึกไป ว่านอกจากไอ้รางวัลเสาหลักของบ้านแล้วเนี่ยเออรางวัลหน้าใหม่หน้าโม้มาใหม่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มีภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังอ่ะแล้วก็จะมีรางวัลอะไรยังไงกันอีกบ้างนะคะ
ค่ะ
และแต่ละคนจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงนะคะเอ๊ะเราจะได้รางวัลอะไรนะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
เอ๊ะ
น่ากลัวทีเดียวรางวัลที่แอนจะได้
น่ารักเนาะ
นะ
อะไรประมาณนั้น
มีผู้เข้าชิงสูสี
ซานิตั้งไว้แล้วว่ารางวัลเอ่อแคลเซียมเยอะที่สุด
เพราะว่าฟันงอก
ฟันใหญ่
แล้วพอแล้วซานิก็มองมาที่แอน คือไม่รู้ประโยคอะไรที่นางพูดขึ้น แต่ก็ต้องไปดูกัน
นะ ค่ะ
อ่ะ นี่เป็นน้ำจิ้ม ยังไม่หมดต้อง
ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ
ค่ะ
จะต้องไปดูกันนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาขยายกันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ถึง detail ลงลึกไปเลยว่ามีรางวัลอะไรยังไงกันอีก แต่รับรองได้ว่าสำหรับโชว์ครั้งนี้แฟนๆสนุกอย่างแน่นอนสักครู่กลับมาค่ะ